สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมา สอนภาษา Python นะครับ ครูจะใช้เว็บ repl dot it ในการสอนภาษา Python นะครับ ก็ให้เข้าเว็บไซต์ repl dot it เลยนะครับ ซึ่งหน้าตาเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้กดปุ่ม Start Coding นะครับ เลือกภาษา Python กด Create โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับกำลังโหลด ภาษา Python นะครับเป็นภาษาที่ง่ายนะครับไม่ยากเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน ตัวพื้นฐานนะครับในการเขียนภาษา Python คำสั่งแรกนะครับคำสั่งแรกที่ว่าคำสั่ง print เป็น คำสั่ง ใช้ในการแสดงผลนะครับคำสั่ง print ตามด้วยวงเล็บ แล้วก็ฟันหนูนะครับ ตามด้วยข้อความ หลังจากพิมพ์คำสั่งไว้แล้วนะครับให้กดปุ่ม run นะครับ ถ้าเอาเมาส์ไปวางไว้เป็นสีเขียวนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแสดงข้อความคำว่า hello นะครับ hello ลองพิมพ์ชื่อนะครับ แสดงชื่อนะครับ เราสามารถที่จะคำนวณก็ได้นะครับ คำนวณใน คำสั่ง นี้นะครับ เช่น สามบวกห้า นะครับ สามบวกห้า รันนะครับ สามบวกห้าเท่ากับแปดนะครับ แต่ถ้า สามบวกห้านะครับ มีฟันหนูครอบนะครับ ฟันหนูครอบไว้นะครับ ตรงนี้สามบวกห้าจะไม่ถึง ข้อความนะครับสามบวกห้าไม่ใช่การคำนวณนะครับ นอกจากบวกแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ ลบนะครับสามลบห้า สามคูณ สามคูณห้านะครับ เครื่องหมายจะเป็น ดอกจันนะครับ หาร สาม หาร ห้า ก็ใช้เครื่องหมายทับ กดรันนะครับ ก็จะคำตอบว่ามาเป็นลบสอง สามลบห้าเท่ากับลบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้า สามหารห้าเป็นศูนย์จุดหกนะครับ อันนี้คือคำสั่ง print นะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของตัวแปรนะครับ ในภาษา Python ตัวแปรก็ใช้อ้างอิงนะครับ จองพื้นที่หน่วยความจำหรือใช้ในการเก็บค่าตัวแปร เก็บค่าผลลัพธ์ผลการคำนวณกำหนดค่านะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น name เท่ากับหญิงนะครับ name เท่ากับหญิง name เท่ากับข้อความหญิงนะครับ print print name นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหญิงนะฮะ จะเห็นว่าข้อความนะครับถูกส่งมาเก็บไว้ที่ตัวแปร name นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง print name นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือข้อความคำว่าหญิงนะต่อไปนะครับ A ตัวแปร A นะครับ เท่ากับตัวแปร A เท่ากับ ห้า ตัวแปร B เท่ากับ สอง print A บวก B นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เท่ากับ เจ็ด นะครับ หมายของโค้ดนี้ก็คือตัวแปร A มีค่าเท่ากับ ห้า ตัวแปร B มีค่าเท่ากับ สอง นะครับ print นะครับ A บวก ห้า คือผลลัพธ์ ห้า บวก สอง เป็น เจ็ด นะครับ A ลบ B print print A คูณ B print A หาร B นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ เจ็ด สาม สิบ สองจุดห้า นะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ตัวแปรครับ ต่อไปนะครับ คำสั่งต่อไป เราจะมาลองค่านะครับจากคีย์บอร์ดนะครับ เราจะใช้คำสั่ง input นะครับ จะถามจะรับชื่อกับอายุนะครับ เรามาดูว่าเขียนโค้ดยังไงนะครับ ก็สร้างตัวแปรมาหนึ่งตัวนะครับ ชื่อว่า name เท่ากับคำสั่ง input เป็นคำสั่งที่รับค่านะครับ รับค่าจากคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะครับ name เท่ากับ input แล้วก็อันตรงนี้ก็เป็นข้อความสื่อสารก็จะบอกว่า what is your name นะครับ what is your name what is your name นะครับ ความหมายลองกดรันดูก่อนนะครับผลลัพธ์ก็คือ what is your name ลองพิมพ์ชื่อไปนะครับนะครับผลรันก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อเข้าไป ลองกด enter นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้โปรแกรมก็เก็บนะครับ ค่าก็คือชื่อของเรานะครับ เก็บไว้ในตัวแปร name นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าชื่อของเราเก็บไว้ใน name ครับ แล้วก็ทำการทดสอบโดยการพิมพ์คำว่า print name print name นะครับ รันอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เราลองมาพิมพ์ชื่อนะครับ แล้วลองกด enter นะครับ ว่าชื่อของเราจะถูกเก็บไว้ใน name จริงไหมนะครับ พิมพ์ชื่ออะไรไป enter ชื่อนั้นก็จะปรากฏตามคำสั่ง name นะครับ อีกท่านหนึ่งถามอายุนะครับ สร้างตัวแปรชื่อว่า age age เท่ากับ input ครับ ประโยคคำถาม how old are you how are you ใส่เครื่องหมาย แล้วก็ print print ตัวแปร age นะครับ ทดสอบกดรันนะครับ What is your name ชื่อ Wittaya How are you นะครับ สี่สิบ enter เห็นไหมครับคำสั่ง input นะครับ เป็นคำสั่งที่จะรับค่า รับค่าหรือข้อมูลนะครับ ผ่านคีย์บอร์ด เก็บมาไว้ในตัวแปรนะครับ เราลองมารับค่าแบบตัวเลขนะครับ รับค่าแบบตัวเลข เรามาใช้คำสั่ง input ในการรับตัวเลขมาคำนวณนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว ชื่อว่า number one นะครับ number one เท่ากับ input Enter number ให้ป้อนเลขจำนวนที่หนึ่ง ตัวแปรตัวที่สอง number two เท่ากับ input enter number two ครับ หลังจากนั้นให้ทำการ print นะครับ นำเลขทั้งสองจำนวนมาบวกกัน ก็นำตัวแปรมาบวกกัน number one บวก number two นะครับ กดรันนะครับ ให้ป้อนค่าที่หนึ่งไป ป้อนค่าที่สองไปนะครับ มาบวกกันคำตอบต้องออกมาเป็น สิบห้า แต่ผลลัพธ์ที่ได้เป็น หนึ่งร้อยห้า ลองมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ป้อนสิบนะครับ enter ป้อนสอง บวกกันต้องได้ สิบสอง นะครับ แต่สังเกตนะครับ คำตอบ จะเอามาต่อกันนะครับ มันไม่ได้บวกกันนะครับ เนื่องจาก คำสั่ง input นะครับ เป็นคำสั่งที่ รับ ข้อมูลนะครับ เป็นชนิดข้อความนะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยเข้าใจว่าตัวเลขที่เราป้อนเข้ามาเนี่ยเป็นข้อความไม่สามารถเอาไปคำนวณได้นะครับ เราจะต้องทำการแปลง แปลงข้อมูลที่รับมา จากข้อความเป็นตัวเลขที่สามารถเอาไปคำนวณได้นะครับ ซึ่งต้องใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า int นะครับ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า int นะครับ ทำการครอบคำสั่ง input อีกชั้นหนึ่ง นะครับ in int ครอบ input ไว้นะครับ int ทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ป้อนสิบ